สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับน้าอำเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีรีเซ็ต หลังจากอันนี้ผมเพิ่งเปลี่ยนรีโมทไปนะครับเนี่ย นี่มีสีน้ำเงินแล้ว ถ้าถ่านรีโมทอ่อนเนี่ยมันจะเป็นสีแดงนะครับ หลังจากเปลี่ยนแล้วเนี่ย มันจะไม่สามารถใช้ ระบบ keyless ได้นะครับ ปกติเนี่ยเราจะสามารถกดอันนี้แล้วก็หมุนได้เลยเนี่ยเห็นไหมมันจะไม่ได้นะครับ ให้ทำการ กดปุ่มเปิดกับปิดเนี่ย จนให้รถมีเสียงนะครับ ถ้าไม่มีเสียงก็ เปิดสัญญาณก่อน เปิดกดตัวนี้แช่ไว้ อันนี้ ผมล็อกไว้ไม่ให้รถมันมีเสียงเนาะ ไม่ให้รถมันมีเสียงเพราะว่าเสียงมันดัง ก็ เนี่ยฮะ แล้วก็หมุนได้แล้ว เนี่ย วิธีง่ายๆครับ ก็คือหลังจากเปลี่ยนถ่านเสร็จให้มากด 2ปุ่มเนี่ย ให้ได้ยินเสียงนี้นะ ให้ได้ยินเสียงนี้แล้วก็จะใช้งานได้นะครับ อันนี้ไม่ได้ เพราะว่าเมื่อกี้ไปปิดมัน ให้มากดอีกรอบหนึ่ง เสียงนี้ครับตืดๆ นี่ หลังจากตืดๆเสร็จแล้วก็จะสามารถใช้งานได้นะครับ ถ้า เราไม่อยากได้ยินเสียงเนาะ เวลาปิดเปิดอย่างเงี้ยผมจะปิด นี่ ก็จะกด ไว้ทีนี้เปิดปิดก็จะไม่มีเสียงแหละ สำหรับผมนะ ผมจะชอบเงียบมากกว่า ถ้าอยากเปิดเสียงก็กดตรงนี้สำหรับใครที่สนใจรีโมท ซิลิโคนนะครับตอนนี้ก็เหลือสีเขียวกับสีน้ำเงินน่าจะ สีเขียวน่าจะ2ตัวสีน้ำเงิน เหลือนิดหน่อยครับ อันละ150ครับรวมส่งตรงรุ่นนะครับของ Sleek โดยตรง สำหรับคลิปหน้าเราจะทำคลิปอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ